สี่ครับสองคอนดอนสวรรค์ครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการ และแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ต่อไปจะเป็นการขับร้องสารพันยะของคณะบ้านสองคอนดอนสวรรค์ตำบลบานขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นอาจารย์ธีรพงษ์ธรรมนาภูประพันธ์กรขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ทะสถิตใน
ดวงใจไทยทั้งชาติ จงแคล้วคลาดจากโรคภัยให้คลายเหงา แม้นเจ็บไข้ได้ป่วยช่วยบรรเทา ให้พ่อเจ้าหมดทุกโศกและโรคภัย พ่อหลวงปวงประชา ทรงพระนามว่า ภูมิพล พระคุณนานเลิศล้น ไทยทุกคนรวมปองดอง สองสีมาร่วมใจ เหลืองแดงให้เข้าใจกัน จงสร้างสมาณฉันท์ หยุดฆ่ากันเพื่อถวายพ่อหลวง พ่อหลวงห่วงประชา ห้า ธันวา ร่วมสร้างความดี ทุกพระองค์วงจักรี บารมีของแผ่นดิน เปรียบเป็นน้ำที่ปรี น อาเย็นกล่าวและเจษา แปดสิบแปดพระชันษา ทรงครองราชมาหกสิบเจ็ดปี เสด็จเยือนทุกถิ่นที่ บารมีแผ่ไพศาล แม้ประชวนยังทรงงาน ทุกโครงการพ่อ ให้มา ชาติศาสนา พระมหากษัตรา อยู่คู่ ไทย สถาบันอันยิ่งใหญ่ ให้ชาวไทยช่วยรักษา สามัคคีจะนำพา ความก้าวหน้า พาก้าวไกล ถ้าไทยฆ่ากันไป เพลงชาติไทยจะสิ้นไป ไทยมีรักสงบ แต่ถึงรบไม่ ขาดนอ จงมีความเพียงพอ ชาวไทยหนอ รวมปองดอง ไทยทั้งพ้องรวมใจ ประสาน ปั่นจักรยานเพื่อพ่อเชิญมา ไบรท์ฟอแดดพระบรมโอรสา เหลืองคู่ฟ้า อยู่ครองใจชาวไทยเถิด ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ชนมายุเกินยิ่งยืนนาน ให้พระองค์เกษมสำราญ ชั่วกาลนานนานด้วยเถิด ให้พระองค์เกษมสำราญ ชั่วกาลนาน นานด้วยเถิด
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะสารพันบ้านสองคอนดอนสวรรค์ขอน้อมถวายพระพร
สิบนิ้วยกขึ้นมา กราบบูชา องค์พระ สัมมา สิบนิ้วยกขึ้นมา กราบบูชาองค์พระสัมมากราบ บูชา องค์พระ สัมมา ยี่สิบหก มกราขอเชิญท่านมา ร่วมใจ ฉลอง จิตใจ อย่ามัวมองมารวมฉลองพุทธชยันตี มารวมฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อยสี่ปีเวียนมาครบรอบปี ขององค์พระสัมมา ท่านทรงได้ประกาศศาสนา ประวัติความเป็นมาจะขอเล่าให้ฟัง ประวัติความเป็นมา จะขอเล่าให้ฟัง ชีวิตยังมีความหวังสู้ให้ไปถึงฝั่ง จิตตั้งมั่นศรัทธา เมื่อพระองค์ทรงตรัสรู้มา ชนมายุสามสิบห้าศาสนา เริ่มมี แสดงธรรมแก่ปัญจ วัคคีย์ อยู่ที่ป่าอิสิปตนา มาฤคทายาวั น ได้ดวงตา ที่เห็นทาง พระภิกษุรูปแรกนั้นนามอัญญาโกณฑัญญา พระภิกษุรูปแรกนั้นนามอัญญาโกณฑัญญา พระองค์ทรงประกาศศาสนา อยู่เป็นเวลาสี่สิบห้าพรรษา เมื่อพระชนแปดสิบพรรษา องค์พระสัมมาทรงปรินิพพาน องค์พระสัมมา ทรงปรินิพพาน ลูกหลานจงจำไว้เถิดหนอ เริ่มนับหนึ่งพศ ตั้งแต่นั้นเรื่อยมา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บวกกับสี่สิบห้าทรงประกาศศาสนา เป็นสองพันหกร้อยสี่ปี ชาวพุทธเราจงจำไว้ให้ดี พุทธชยันตี ขององค์พระสัมมา วิสาขวิสาขบูชา เหตุการณ์เกิดขึ้นมาของวันเพ็ญเดือนหก เหตุการณ์เกิดขึ้นมา ของวันเพ็ญเดือนหก สาธกยกนำมาเชิดชู ประสูติตรัสรู้ สู่ปรินิพพาน อัศจรรย์ครั้งพุทธกาล เกิดขึ้นสามประการชาวพุทธเราควรสังวร เกิดขึ้นสามประการชาวพุทธเราควรสังวร คำสอนของพุทธองค์ ยังดำรงไม่เสื่อมสลาย พุทธองค์ท่านทรงยังไม่ตาย ท่านทรงตรัสไว้ ให้เราจดจำท่านทรงตรัสไว้ ให้เราจดจำผู้ใด ที่เห็นธรรม ท่านเหล่านั้นย่อมเห็นเรา วันนี้ถือว่ามีงานเข้า ชาวขอนแก่นของเรานับว่าโชคดี ชาวขอนแก่นของเรานับว่าโชคดี บารมีสาวกองค์สัมมา ยึดมั่นศรัทธา ธรรมาภิสมัย เรือนชั้นสัญญาบัตรพระครูใหม่ ชาวพุทธสุขใจมมรสาธุการ เรือนชั้นสัญญาบัตรพระครูใหม่ ชาวพุทธสุขใจมมร สาธุการ สาธุ หยิบปากกาขึ้นมาแล้วหนอ เขียนเป็นตัวรอ สระอา ลา ก่อน ก่อนจะลา ขอกล่าวคำอวยพร ก่อนจะลา ขอกล่าวคำอวยพร ยึดหลักธรรมนำคำสอน ขององค์พระสัมมา ศีลห้า ยึดไว้ ในใจ ชาวพุทธไทย อยู่ สบาย ไม่เบียดเบียนไม่มีโจรผู้ร้าย ตามสบายสายกลางอย่างพอเพียง ฝากเสียงสำเนียงอำลา ไว้ปีหน้า มา เจอกัน อนุรักษ์รวมด้วยช่วยกัน ให้สารพันนั้นอยู่คู่ ไทย ขอให้ องค์ประธาน คำแก่นงามจงคุ้มครอง อย่ามองให้สุขี ให้โชคดีทุกท่านเถิด อย่ามองให้สุขี ให้โชคดี ทุก ท่านเถิด
เสียงปรบมือสวดสวดดังๆเป็นกำลังใจสำหรับคณะทีซีในการประกวด คณะสองค้อนดอนสวรรค์ บ้านสองค้อนตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพอง